แต่ว่ามันเต็ม
ค่ะสรุปหวยคุณยายงวดที่ผ่านมานะคะก็เข้านะคะสองเก้าเก้าสองเนาะ อ่ะ
ให้สิบสี่ไปออก
ท่านผู้ชมขาผลออกนะคะสี่หนึ่งหนึ่งนะคะโอ้ยเนาะน่าเสียดายนะสิบสี่ล่างเก้าสองนะคะ อ่ะตามต่อนะคะ งวดวันที่สิบหกเนาะ มาดูสูตรยาวนะคะที่คุณยายเจาะเน้นนะคะ แอดจะสั้นๆหน่อยนะคะท่านผู้ชม อ่ะคุณยายเจาะเน้นมาหนึ่งสองสี่ห้าศูนย์สามแปดหนึ่งศูนย์หนึ่งนะคะ
ลาว
อันนี้สูตรยาว สูตรตรงนะคะคุณยายให้เด่นสองและสามเจ็ดสี่แปดห้าเก้าหกสองสามสามหกนะคะ
เซนลาวเฮา
อ่ะ หางหมาสองสองศูนย์สามหนึ่งสี่สองห้าเก้าสามนะคะหนึ่งสองสองเก้าศูนย์สามขอให้รวยนะคะงวดนี้นะคะ อ่าสรุปของคุณยายนะคะเก้าชุด อ่ะรวยๆเด้
เซนอหวยลาวอัน
อ